สวัสดีค่ะ กระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับนะคะ ในวันนี้เรานำเสนอเป็นรถราคา มีทั้งตัดสดและผ่อนได้ค่ะทุกท่าน ผ่อนสบายๆนะคะ สามารถเป็นเจ้าของกันได้ ในค่างวดเพียงเดือนละ สามพันเก้าร้อย บาท หกสิบ งวดเลยค่ะ ฟรีดาวน์ด้วยนะคะ รถยนต์คันนี้นะคะ Mitsubishi Triton ค่ะ รถเกียร์ธรรมดาปี ศูนย์แปด สีสันดูดีตลอดทั้งคันนะคะ ราคาตัดสดอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นแปดพัน บาทค่ะ รถเกียร์ธรรมดานะคะ เครื่องยนต์ดีเซลแคป ภายในสวยๆกว้างๆนะคะ นั่งสบายค่ะทุกท่าน กระจกเป็นไฟฟ้าทั้งสองบาน เครื่องยนต์แน่นๆ เครื่อง สองพันห้าร้อย ซีซี ค่ะ รถสวยใช้งานได้ดีนะคะ เลขไมล์ สองแสนสองหมื่น โลค่ะ เป็นรถเต็นท์นะคะ สนใจเข้าชมรถได้ตลอดตั้งแต่ เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาค่ะ ที่ปทุมธานีลำลูกกาคลองสองนะคะ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมและนัดหมายวันเวลาล่วงหน้า ท่านติดต่อได้ตามเบอร์โทรศัพท์ และ ไอ ดี ไลน์ ใต้คลิปนี้เลยค่ะ แอดมินได้ใส่รายละเอียดพร้อมช่องทางการติดต่อไว้ให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับเวลานี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ